แถวนี้เมื่อไหรจะมีคนแต่งงานเนี่ยโอ้เก่ามากโอ้นี่คือข้อไก่ต้องรอใช้เผือกต้มเมกาคุณแม่เนี่ยหาของป่าใช่กระเหรี่ยงคอยาวแต่เป็นหูใหญ่เนาะภาษาของน้องเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพี่วิ่งหาน้ำเปล่าไม่ทันไง โอ้โหมาริสามาแล้วครับชุดเต็มของสาวกะเหรี่ยงคอยาวครับแต่ว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่นะครับ โอเคนะโอ้โหสวยน่ารักมากเลยปกตินี่จะใส่ในประเพณีอะไรบ้างครับถ้าเป็นชุดแบบเนี้ย
ประเพณีที่เขาทำเขามีงานอะไรเหรอคะ
ใช่ครับ เช่นงานแต่งงานแบบว่า งานสำคัญสำคัญมีไหมที่แบบจะต้องใส่ชุดแบบเนี้ย
ก็มีค่ะมีงานแต่งบ้างกับงานปอยต้องทีค่ะ
ปอยต้นทีก็เหมือนกันนะอ๋อเวลาปอยต้นทีก็เหมือนกัน
ค่ะ
แถวนี้เมื่อไหรจะมีคนแต่งงานเนี่ยพี่จะได้มาเที่ยวใหม่
น่าจะช่วงเมษาค่ะ
อ๋อตอนช่วงเมษาก็จะมีงานแต่งของเป็นประเพณีของคนที่นี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมนะ
เขาจะอยู่ที่เชียงรายเขาจะมาจัดงานที่นี่ค่ะ
คือ อ๋อโอเคก็คือคนที่ถ้าเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวก็คือก็จะมาเวลาแบบ จะแต่งงานก็คือมาจัดงานเนาะ
อืมไม่ใช่แบบนี้แต่เมื่อก่อนนี่เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมก็เลยแบบเขาไปทำงานที่ข้างนอกก็เลยแบบกลับมาจากที่แบบค่ะเพราะว่าเขาเกิดที่นี่ก็เลยแบบต้องกลับมาจากที่นี่
ที่นี่ เออ สถานที่นี่เออนะ เดี๋ยวพาพี่ไปดูครัวหน่อยได้ไหมพอดีพี่คุยกับน้องสาวน้องสาวบอกว่าปกติครัวจะไม่ได้ทำข้างนอก คือเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นที่ทำข้างนอกเพราะว่าอะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหน้าหนาวนี่แบบ มีคนมาอยู่ด้วยกัน
จะต้องการมาผิงไฟเยอะก็เลยไปทำข้างนอกก็เลยเพื่อที่จะให้ทุกคนมานั่งผิงไฟ
ค่ะ ค่ะ
ให้ได้ความอบอุ่นอ๋อพี่เข้าใจความหมายแล้วพี่เลยไม่ถามน้องเลยพี่เลยต้องมาถาม ตัวน้องเองแหละ
ค่ะ
ลืมชื่อแล้วชื่ออะไรนะ
อาริสา
เอออลิสาพี่มีคนจำ <laughs> จำง่ายลืมเร็วอลิสาพาพี่เข้าไปดูในครัวหน่อยโอเคเข้าไปดูในครัวของน้องกันนะครับว่าครัวจะเป็นแบบไหนนะครับ โอ้นะก็เป็นครัวพื้นดินนะครับเห็นไหมเอ่ย ตอนนี้คือเริ่มเย็นแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นโอ้โหเก่ามาก คือนี่ที่วางชั้นก็เป็นไม้ไผ่อย่างนี้เลย
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างทำมาจากไม้ไผ่นี่เลยกระทงกระทะหม้อเมื่ออะไรอย่างนี้เลยนะ ปาโท คือไม้ไผ่ล้วนๆแล้วก็เป็นเสาที่เป็นต้นไม้เล็กๆอะไรเนี่ยคือเป็นแบบรุ่นเก่าเลยเห็นไหม อู้เนาะอันนี้อยู่กันมากี่ปีครับนะพื้นที่ตรงเนี้ยน้องอลิสารู้ไหม
หมู่บ้านที่นี่หรือว่าบ้านที่นี่
บ้านที่เนี่ยที่เราอยู่กันตรงเนี้ย
ประมาณ6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีเนาะอ๋อก็คือตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเนาะ
แต่ ค่ะรุ่นคุณพ่อนี่น่าจะอยู่ได้ประมาณ20 กว่าปีแล้ว
อยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
โอ้เนาะแสดงว่าอยู่กันมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วตกลงมีกี่หลังคาเรือนอลิสา
น่าจะ20หลังคา
20นะเออจะพาไปดูในบ้านข้างในหน่อยบ้านไหนเก่าที่สุด
บ้านหลังเก่าที่สุด
หรือว่าพอๆกันแล้ว
น่ะเพราะว่าเขาสร้างกันใหม่แล้วค่ะ
ไล่ๆกันนะก็คือสร้างใหม่แล้วแต่ว่าบ้านดั้งเดิมนี้ไม่ค่อยมีเลยนะแต่ก็ดูแล้วคือก็มีการทำปูนมีหลังคาเพิ่มเติมมานะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำป่ะหรือว่ายังไงอะ
ห้องอาบน้ำจะเป็นห้องนี้แล้วก็ห้องน้ำทางนี้ค่ะ
ห้องสุขาห้องโน้นเออนะไป
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ประกอบอาชีพ เกษตรกรรมนะปลูกข้าวที่ไหนอ่ะพี่ไม่เห็นไร่ข้าวเลย
ไปซื้อค่ะไม่ได้ปลูกค่ะ
อ้าวข้าวต้องซื้อเหรอ
ค่ะ ต้อง
แล้วอาชีพหลักทำอะไรอ่ะทำสวน
ค่ะทำสวนก็เลยแบบมีตังเก็บบ้านแบบนี้ค่ะ
อ๋อแต่ข้าวไม่ได้ปลูกเองเนาะ
ไม่ได้ปลูกเองค่ะ
เออ แต่พี่ได้ข่าวว่าเมื่อกี้คุณพ่อบอกพี่ว่ากลางคืนเขาไปหาปลากันด้วยจริงไหมในห้วย
ได้เอาใช่ค่ะเพราะเขาต้องไปหาในห้วย ถ้าจะเป็นช่วงนี้นี่ได้ปลาเยอะค่ะ
อ่า กี่โมงแล้ววะเนี่ยโอ้โห4:30หนาวหนาวมากแล้วกลางค่ำกลางคืนนี่คือออกไปหาปลาไปได้ปลาปกติเนาะ
ค่ะ
เอออย่างนี้พี่ไปอย่างนี้ถ้าพี่ไปด้วยน้องบริษัทจะพาไปหาหรือหนุ่มๆต้องพาไป
หนุ่มๆค่ะน้องไม่เคยไปค่ะ
น้องไม่เคยไปนะเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนโอ้นี่คือคอกไก่ของที่นี่เนะก็คือเวลากลางคืนไก่ก็จะค่อยๆปีนไม้ก็คือเข้าเล้าเนอะอัตโนมัติแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เขาเทให้อาหารไก่เนาะ
ค่ะแต่
ดูนี่ก็ทำมาจากไม้นะครับตรงเนี้ยไม้ไผ่ก็ทำการเจาะเห็นไหม คล้ายๆกับที่เราทำกินข้าวแหละแต่ว่าเป็นเล็กๆแล้วก็จะมีที่ล็อกที่เป็นไม้ไผ่แล้วก็จะมีเนี่ย เป็นฝาพลาสติกนะครับจริงๆถ้าไม่มีพลาสติกผมคิดว่าเขาน่าจะใช้วัสดุจากธรรมชาติ ไข่ไก่ก็เนี่ยครับเขาก็ปล่อยให้ไข่ตามนี้เลย แล้วหมูมีเลี้ยงไหมครับพี่ไม่เห็นเล้าหมูเลย
ไม่มีค่ะน่าจะ เมื่อก่อนเคยเลี้ยงหมูอยู่ค่ะน้องเคยเลี้ยงแต่ว่าตอนช่วงที่เป็น โรคระบาดนี่ตายหมดเลยสี่ตัว
อ๋อตายหมดเลยนะทางนี้ก็ไม่รอดนะอ๋อโธ่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะ โอ้นะก็คือสองบ้านก็คือปลูก ซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ก่อนจะมีน้ำใช่ไหมช่วงถ้าน้ำเนี่ยช่วงไหนถึงมีน้ำหน้าฝนหรือว่าหน้าอะไร
หน้าฝนค่ะ
หน้าฝนนะ
ค่ะ
อืม
จะถึงที่นี่แล้วนะ
จะถึงที่นี่เลยโอ้โห ป้าโทอันนี้ก็คือกินข้าวกันเลยนะอันนี้ขอเข้าไปดูได้ไหมขออนุญาตก่อนนะ
เวทโอลบ้านด่าอะไรแต่เรา จะได้อะ ได้ค่ะ
ได้ครับกินดูกับข้าวดีกว่าทำอะไรกินนะครับในหม้อเนี่ย
อันนี้จะน่าจะเป็น อันนี้จะเป็นข้าว
อ๋อเป็นข้าวนะอ๋อนี่ข้าวที่ซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อที่บ้านน้องก็ทำแล้วอันนี้แกงอะไรครับเนี่ย
อันนี้น่าจะต้มน้ำร้อนค่ะ
อ๋อต้มร้อนอาบที่นี่ก็ต้มร้อนอาบก็ใช้ฟืนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ อ่ะดูไกลๆพอนะ เมื่อกี้คุณแม่ท่านนี้ผมไปฟังเขาเล่นดนตรีมาครับเขาไปตั้งร้านดักหน้าข้างหน้าเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งว่าตั้งหน้าบ้านตัวเองตั้งข้างหน้าก็ได้แล้วแต่ความชอบของคนนะ
ค่ะค่ะ
นะก็ ทุกคนถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับสวัสดีครับ อันนี้ร้านค้ากลางหมู่บ้านหรือว่ายังไงนะ
ค่ะจะเป็นร้านขนม
เออนะ นะหนุ่มที่นี่ก็หน้าตาหล่อเนี่ย <laughs> รุ่นใหม่คือแค่ใส่ห่วงเฉยๆนะ
ค่ะที่จริงเนี่ยรุ่นใหม่ตอนนี้เขาไม่ค่อยใส่กันนะคะ
อืม ไม่ค่อยใส่แล้วน้อยถ้าเกิดอยู่ในหมู่บ้านใส่ถ้าออกไปนี่คือไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่ามีเรียนแบบต้องไปเรียนแค่ข้างนอกค่ะ
เออ
ที่นี่มันจะมีถึงแค่ชั้นม.3เองก็เลยแบบต้องไปเรียนต่อสูงอพยพค่ะ
อ๋อครับอืมมา ก็พอพ้นจากหลังเขาเนี่ยเห็นแดดเลยเห็นไหมครับก็รู้สึกว่าสวยมากเลยอาริสาพี่ถามเพิ่มเติมหน่อยเมื่อกี้พี่ขับรถเข้ามาตรงบริเวณตรงด้านหน้าเป็นรั้ว หนามคือข้ามเขตทหารไปนั่นคือเป็นพม่าเลยใช่ไหม
ไม่ใช่พม่าค่ะแต่เป็นเขตชายแดนค่ะ
เขตชายแดน
มันจะมีศูนย์เด็กสูงอพยพแล้วก็มีคนอยู่มากมายอยู่ค่ะ
คือต้องข้ามนี้ไปก่อนนะ
ค่ะ
อ๋อพี่ไปไม่ถึงแต่ว่าเขาอนุญาตให้คนข้ามไปไหม
ไม่ค่ะจะไม่ให้อันนี้
ก็คือได้แค่นี้นะแค่ได้แค่นี้
ค่ะ
นอกเหนือจะไปทำงานถึงข้ามไม่ได้เนาะ
ค่ะคนนอกจะเข้าไม่ได้แต่ว่าน้อง
อืม
เข้าได้ค่ะเพราะว่าน้องมีเรียนอยู่ที่ข้างในนู่นค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็น ศูนย์อพยพเนี่ยแหละค่ะคนที่อยู่พม่าเขามาอยู่ที่นู่นกันค่ะ
อ๋อเข้าใจละ
เขาเรียกว่าเขาว่ากันว่า refugee camp one
เออ อืมจ้ะ นะ ก็ตอนนี้เขาก็เริ่มทำอาหารกันแล้วนะครับก็จริงๆแล้ว วันนี้ทำกับข้าวอย่างเดียวคือต้มถั่วเหลืองนะ
ค่ะต้มแล้วเราก็จะยำใบอะไรไม่เขาเรียก
ได้เดี๋ยวพี่ขอดูกับข้าวหนึ่งเมนูได้ไหมแล้วก็อยากขอชิมหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็จะล่ำลาแล้วนะ
ได้ค่ะแต่ว่า
นะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละคืนนี้สุดเขตบ้านแล้วนะ
ค่ะจะเป็นโรงเรียนอยู่ข้างนอก
โรงเรียนอยู่ตรงท้ายครับก็ไม่เป็นไรไว้มีโอกาสได้เข้ามาใหม่นะเดี๋ยวไปดูน้องทำกับข้าวก่อนแล้วก็เจอเรื่องราวการเดินทางของผมกันต่อนะครับ กลับเข้ามาสู่ครัวสาวกะเหรี่ยงคอยาวกันนะครับวันนี้น้องเขาก็จะทำกับข้าวให้เราดูครับเป็นอาหารพื้นบ้านที่เขาทำกินกันเป็นประจำทุกวัน
มาจุ
ผมถือว่าผมโชคดีมากเลยที่ได้มาเจอน้องกำลังที่จะทำกับข้าวพอดีนะครับเราก็ได้เห็นสูตรแล้วก็วิธีการทำของอาหารที่เขา ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับนี่ อันนี้แกงเนี่ยเขาเรียกว่าชื่อแกงอะไรครับน้องสาว
ซี่มาเดแกงมาเด
ชื่อของภาษาที่เนี่ยครับ
ภาษาที่นี่นะคะ
เออ
ภาษาที่นี่จะชื่อว่าแกง อืม มาเดเลยค่ะ บุดดู
พุดดูนะ แต่คือก็คือใช้เผือกต้มไปกับไอตัวถั่วเหลืองที่เขาต้มไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
ผมคิดว่าถั่วเหลืองเนี่ย มันมีโปรตีนค่อนข้างสูงแล้วก็ต้มเนี่ยคือเพื่อให้ถั่วเหลืองเนี่ยสุกแล้วก็นิ่ม หลังจากนั้นก็ใช้เผือกนี้ต้มหรือยังหรือว่ายังไม่ได้ต้ม
อีกจะไม่ต้มค่ะ
ก็คือมาต้มต่อจากที่ ต้มถั่วเหลืองเนาะ
ค่ะ
เออนะนอกเหนือจากนั้นยังมีพวกผักต่างๆมากมายเลยนู่น เดี๋ยวดูก่อนมาริสาเอาผักมาไว้ตรงด้านนี้นะครับนะไก่เตรียมซ้ำแล้วครับ <laughs> ไก่มารอ อันนี้พายใบบัวบกเนาะ
น่าจะ
ใช่ภาษาน้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
เท่ากับกุ๊กละ
ไทยกู้นอนนะแล้วอันนี้คือมะเขือส้มนี่เรียกว่าอะไร
กังฉึก
กลางเถิกนะ
ค่ะ
เออนะ นี่โอเคเดี๋ยวน้องจะต้องต้มอันนี้สุกก่อนใช่ไหม
อันนี้นี่อันนี้จะเป็น น้ำซุปค่ะ
อ๋อน้ำซุปคือไม่ใช่แกง
น้ำแกง อันนี้จะเป็นยำแกง
อ๋อคือนี่จะเป็นยำอ๋อโอเคอันนี้คือน้ำซุปนะครับป้าโทผมเข้าใจผิดครับอันนี้คือกับข้าวก็คือเป็นน้ำซุปที่เขาไว้ซดน้ำกันนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องจริงเลยกับการทำอาหารของสาวที่นี่ครับดูดิ สุดยอดมาก นี่ครับมาถึงเมนูยำครับ ยำผักอีเนาะ ของสาวไทยใหญ่ยำใบบัวบกของหนุ่มนครปฐม เป็นภาษากะเหรี่ยงชื่อว่ายำ
ยางเท่ากับกุ๊กละ
ผักกุกูลานะครับนี่ <laughs> โอ้ยน่ากินน่ากินครับนะจะมาดูเครื่องเทศแล้วก็สูตรว่าเขาใช้อะไรบ้างในการที่ว่าจะปรุงเป็นรสชาติอาหารให้ คนในบ้านทานนะครับเนี่ยแหละสิ่งที่ผมกำลังค้นหาอยู่ น้องมาริสาครับ อันนั้นเป็นสาวๆที่บ้านนี้หรือว่ายังไงครับนะ
เป็นบ้านนี้ค่ะแต่ว่าจะเป็นชนเผ่าอื่นค่ะ
เป็นชนอ้าวแล้วเป็นชนเผ่าอะไรครับเนี่ย
ชนเผ่ากะเหรี่ยงหูใหญ่เนี่ยค่ะเผ่ากะยอค่ะ
ชนเผ่ากะเหรี่ยงหูใหญ่ เผ่ากะยอป้าโถผมไม่เคยรู้จักเลย คือเป็นชนเผ่าที่มีหูใหญ่คือใส่ต้มหูใหญ่ๆใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ใช่นี่จะบอก <laughs> นี่จะพี่ในหมู่นี้มาไม่ได้ตรีตัวนี่ใช่ป่ะจ้อมมือนี่กันนี่ป้าตรงนั้น
แต่ว่าบ้านเขาอยู่หลังไหนอะเราไม่เห็นเลยมีกี่มี
หลัง หลังนี้แหละค่ะ
หลังนี้นะที่มีสาวๆ4 คนนะ
ค่ะค่ะอันนี้จะเป็นลูกสาวเขาค่ะ
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวมาริสาพาพี่ไป
ผัด ค่ะ
เที่ยวบ้านเขาหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
แต่ว่ารุ่นลูกนี่คือจะไม่หูใหญ่แล้ว
ไม่ค่ะ
อืม
จะเป็นพี่คนโตนี่น่าจะใหญ่อยู่แต่ว่าเขารักษาไว้แล้วค่ะเพราะว่า
ได้อยู่ เขา อ๋อเขายังสืบทอดเป็นประเพณีเขาอยู่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมเขาเพราะสาวๆเยอะมาก4 คนแต่เป็นรุ่นใหม่แล้ว อย่างนี้เขาก็จะใส่ชุดในช่วงที่ว่าวันสำคัญสำคัญแล้วชุดเนี้ยเมื่อ
ค่ะวันสำคัญ
ชุดนี้เหมือนน้องไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนด้วยป้าโท คือชุดจะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะจะเป็นอีกแนวหนึ่งค่ะ
โอ้เนาะ เฮ้ยแล้วคุณพ่อทำอะไรเนี่ยไปดูก่อนตำพริกเหรอ
ตำถั่วค่ะ
อ๋อคุณพ่อตำถั่ว จะทำกระยำหรือว่ายังไงเนี่ย
ทำกันยัง
โอ้คุณพ่อตำถั่วครับถั่วอันนี้ถั่วปลูกเองไหมน้องสาว
ซื้อมาค่ะ
ซื้อมานะส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเหมือนกันนะเนี่ย ดูครอบครัวนี้น่ารักมากเลยจริงๆแล้วผมเห็นคุณพ่อกำลังหุงข้าวกำลังทำอาหารก็น่าจะเป็นหัวเรี่ยวแรงในการทำอาหารคุณพ่อเขินเลย <laughs> มาแซวหน่อย <laughs> คุณพ่อเขินคุณแม่แซวคุณพ่อเขิน <laughs> แต่ว่านี่เขาดีอย่างหนึ่งคือ คุณแม่เนี่ยหาของป่าช่วงไหนอะน้องมาริสาเผื่อพี่จะได้มาเที่ยวหาใหม่
ช่วงฝนนี่จะมีหน่อไม้ค่ะ
โอ้ อ๋อนี่น้องมาริสาคนเขามาแล้วพี่สาวเรียกมาหน่อยดิ เออนี่มีชนเผ่าหูยาวใหญ่นะเอาช่วงเมษาจะหาหน่อไม้แล้วพวกหนอนไม้ไผ่อะไรมามีไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ มีค่ะแล้วก็เขาจะแบบ ช่วงประมาณเดือนหน้านี่เขาจะไปเก็บดอกไม้ค่ะ
สวัสดีครับ
ที่เขาทำกับอันนี้ค่ะ
อ๋อ
เขาจะเก็บใบแบบนี้
อ๋อใบตองตึงนะ
ค่ะ
น้องมาริสาเรียกเขามาคุยตรงนี้ได้ไหมครับ
จ้าโมในแฮกแบบไอ้น่ะไปมือกันแม่ในวิดีโอไอ้น่ะ
คุย อ่ะไปดูก่อนสาวๆเยอะด้วยไปผมไปกันแล้วกัน เดี๋ยวพี่มานะมาริสานะ อ่ะ มาดูชุดชนเผ่าของชนเผ่าหูใหญ่นะครับที่มาริสาบอกว่าให้มาดูอันนี้คือไม่ใช่กะเหรี่ยงคอยาวแต่เป็นหูใหญ่เนาะ
ค่ะ
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะครับ
ตัวนี้หน่อย
รู้นิดหน่อยอ่ะแล้วภาษาท้องถิ่นใช้ภาษากะเหรี่ยงคอยาวใช่ไหมครับคุยกัน โอ้ดู อ๋อในดูหูเลยครับนี่ครับชนเผ่าหูใหญ่ก็คือการที่เจาะต้มหูไว้อย่างนี้อันนี้เจาะไว้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ5 ขวบ
5 ขวบก็เจาะแล้วแล้วก็ขยายใหญ่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะอ๋อ
เจาะ อยากเคย
ที่ชนเผ่าหูใหญ่นี่มีกี่หลังคาเรือนครับที่หมู่บ้านเนี้ย
มีลาเดียว
มีหลังเดียวเอง
จ้า
แล้วที่บ้านมีกี่คนครับ
มีเจ็ดคน
มี7 คนแต่ว่าก็เป็นน้องๆวัยรุ่นนี้หมดแล้วเนาะ
ใช่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้เป็นหูใหญ่แล้วก็จะเป็นรุ่นพี่สาวเนาะคุณแม่เนาะ
ไปเรื่อยๆหมดเลย
อ๋อครับก็คือ
ไม่ค่อยโจหง
ครับ นะ นะ แล้วปกติแล้วคืออยู่ประเทศไทยต้องนานแล้วหรือว่ามาจากทางฝั่งกันนู้นนะครับพม่าครับ
ปกติอยู่นี่ได้นะ
เราอยู่นี่แต่ทีแรกแล้วเนาะ
จ้า
มาพร้อมๆกับทางคนกะเหรี่ยงเขายาวเลยเนาะ อ๋อเนาะ มาโทษนี้ครับ เพิ่งจะเห็นนะครับก็ขออนุญาต คุณพี่เขาดูหน่อยถ้าชื่อของ คนกะเหรี่ยงหูยาวเนี่ยชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อเป็น รสะโลตะอู
อีกทีนะครับ
โลตะอู
โลตาอู
จ้า
หมายถึง
โลตะอู
ชื่อนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจความหมายคืออะไรนะพอดีอาริสากำลังทำอาหารอยู่
จ้า
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวไปดูน้องอาริสาทำอาหารต่อ
จ้ะ
โอ้อันนี้ทำกินกี่คนเนี่ยอาริสา
6 คนค่ะ
6 คนเนาะที่บ้านเนาะ น่ากินมากเลยนะ อาหารจากธรรมชาติ ยิ่งตอนเย็นบรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มคึกคักครับทุกคนเนี่ยก็จะมารวมตัวอยู่ตรงบริเวณโซนที่เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นที่เตาไฟ นะบ้านโน้นบ้านกะเหรี่ยงหูยาวก็มารวมตัวกันนะครับหนุ่มสาวเต็มเลยส่วนบ้านนี้ก็จะมารวมตัวกัน และแล้วแกงต้มมันก็สุกแล้วครับแล้วน้องก็ใส่อะไรเอ่ย ดูก่อนดูก่อนใจเย็นๆใช่กระเจี๊ยบไหมภาษาของน้องเรียกว่าอะไร
แพ้ชึง
เพชู คุณครูสวัสดีครับ คุณครูครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคุณครูอย่าเพิ่งเขินนักเรียนยังไม่เคยคุณครูเขินไปไหน คุณครูเขินไปละ อันนี้มันจะมีรสชาติ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆผมว่าเป็นกระเจี๊ยบอะไอ้ลูกสีแดงๆที่เป็นลูกๆใช่ไหมอ๋อกระเจี๊ยบนะครับก็ใส่เข้าไปในหม้อนะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสีแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ม่วงๆแล้วนะ แล้วอันนี้เติมอะไรไปบ้างครับเมื่อกี้นี้
เติมเกลือกับ อันนี้เองค่ะ
เติมเกลืออย่างเดียวเนาะป้าโท
ค่ะเพราะว่าครูกินไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่เติมชูรสอ๋อไม่เติมชูรสเติมเกลืออย่างเดียว
ชูรส ค่ะ ค่ะ
นี่ครับก็ ถือว่าเป็นเสร็จแล้วนะก็มีรสเค็ม รสเปรี้ยวอันนี้น้ำตาลไม่ใส่เนาะ
ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะมาดูเมนูยำต่อครับยำใบบัวบกครับน้องก็ตำถั่วดินให้แหลกครับแล้วก็เอาถั่วดินใส่เข้าไปในถาด นี่คือทำเยอะทำอย่างนี้นะเวลาเลี้ยงครอบครัว6 คนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพริกเนาะ
โรลิเกทวะ เกี่ยวตับหล่อแวะ
วันนี้จะได้ชิมอาหารของสาวกะเหรี่ยงคอยาวแล้วดีใจจังเลย ไม่คิดไม่ฝันเลย ได้เนาะ
อืม แต่ อาหารของกะเหรี่ยงคอยาวนี่มันจะเผ็ดนิดนึงค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ชอบกินเผ็ดพี่ตัวจี๊ดเนี่ย <laughs> ถ้าไม่เผ็ดไม่ใช่เรียกไม่เรียกอันแน่ทัวร์อ๋อ ล้างก่อนเนาะ จะตำเนาะ
ค่ะ
อืม โอ้ยแกงสุกแล้วเนาะ
ค่ะ
บาโท ความฝันผมใกล้เป็นจริงแล้วครับจะได้ชิมแกงของสาว กะเหรี่ยงนะครับ มาดูการตำพริกที่จะไปผสมกับ อาหารยำใบบัวบกของน้องครับน้องเขาใส่เกลืออย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่แล้วก็ตำครับ ก็ไม่ยากนะเวลาการทำอาหาร
ไม่ได้ใส่เยอะเหมือนที่คนไทยเขาทำกับข้าวกัน
อ๋อก็คือกินแค่รสชาติแบบว่าไม่จัดมากแต่พริกเนี่ยคือ ต้องเผ็ดนะ
ค่ะ
คล้ายๆกับคนกะเหรี่ยงแดงเลยใช่ไหมกะเหรี่ยงขาวนี่คือจะกินแนวเผ็ดเลยเนาะ
กะเหรี่ยงคอยาวน่าจะกินเผ็ดค่ะ
อ้าวเหรอกะเหรี่ยงขาวน่าจะกินเผ็ดอ่ะ เป็นเอาว่าเดี๋ยวผมจะชิมอาหารของที่นี่ให้ได้รับรู้รสแล้วผมจะบอกเลยครับว่าเผ็ดไม่เผ็ดยังไงแต่ที่สำคัญอะไรไหม ผมได้คุยหลังกล้องกับน้องๆครับที่เนี่ยเขาบอกว่าน้องๆที่เป็น ที่โตที่เนี่ยคือส่วนใหญ่ได้บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องถามนะหลายคนถามผมมากเลยใต้คอมเมนต์ผมตอบตรงนี้เลยรุ่นคุณพ่อก็ได้นะครับนะแต่ว่าจะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับส่วนที่ผมเรียกกะเหรี่ยงเนี่ยคือจริงๆจะเรียกกะเหรี่ยงคอยาวแต่ว่ายาวไปผมจะขอเรียกสั้นๆว่ากระย่างดีกว่าเพราะว่าในโซนที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยถ้าเป็นกะเหรี่ยงคอยาวเราจะเรียกว่ากระย่างนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกระยานี่ก็จะคือกะเหรี่ยงแดง
กะเหรี่ยงแดงค่ะ
นะอ่ะเรียกเป็น กระย่างดีกว่าน่าจะง่ายและสั้นกระทัดรัดดีนะครับ อ๋อโทษ พริกกระถั่วเข้ากันแล้วครับ เฮ้ย พริกกับเกลือสิถั่วใส่ไปแล้วนี่ตาลาย สงสัยหิว <laughs> น่ากินน่ากินครับนะกับข้าวบ้านๆนี่เป็นอะไรที่ผมไฟฟ้าเลยอ้าวไหนบอกไม่ใส่ผงชูรสไง
อันนี้พ่อจะไม่กินค่ะ
อ๋อพ่อจะไม่กินนี่แต่พ่อจะกินอ๋ออันนี้คือ
พ่อจะกินแต่อันนี้อย่างเดียวค่ะ
คนในบ้านจะกินอันนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับสองพี่น้องช่วยกันทำเลย โอ้โห น้องกมลวันนี่เก่งจังกมลวันถ้าชื่อเป็นอากายานี่เรียกว่าอะไรครับกมลวัน
อืมอุเมะ
ผู้แม่นะ
ค่ะ
อ๋อมีมะนาวด้วยเนาะ ใช้มะนาวไหมครับเนี่ย
เป็นน้ำมันค่ะแต่ว่ามัน
อ๋อน้ำมันพืชน้ำมันหมูเป็นไข่แล้วครับที่นี่เย็นมาก
ใช่
กลางคืนนี่ย้ายคุยเลย หนาวหนาวครับ กลางคืนหนาวมากไหมครับตรงนี้
หนาวค่ะ
หนาวนะใช้ผ้าห่มกี่ผืน
ถ้าเป็นหนูนี่5 ผืน
ห้าผืนเอาพูดจริงนะ
ใช่ค่ะมันหนาวมากเลย
โอ้ต้องห้าผืนเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้เนาะ ป้าโทห้าผืนเลยครับ เป็นไงจ๊ะรสชาติผ่านไหมพี่จะได้ลองชิมมั่ง
ทานอยู่แต่ว่าเผ็ด
เอ้าจริงอ่ะ
แต่ว่า
พูดอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดู มา หยิบให้พี่หน่อยก็ได้มา
มันกินกันเลยนะคุณรู้สึกว่า
เอาแบบเมื่อกี้ ดูดิว่าเขาบอกว่าเผ็ดยังไงพี่เอานิดเดียวพอ คือเดี๋ยวพี่วิ่งหาน้ำเปล่าไม่ทันไง กินพริกมาก่อนเลยเว้ยเผ็ดมาก คือนี่กินเน้นๆนะถ้าเกิดกินเต็มๆนี่คือแบบ น้ำตาพรากเลย แม่บอกอะไรตะปิ้วเผ็ดเหรอ
ค่ะ
เราไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเราเนี้ยเวลากินนี่คือไม่เน้นเนื้อสัตว์หรือว่าอะไรเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
โอ้โห เหมือนกินยำพริกอะ แล้วอย่างเงี้ยเวลาไก่เนี่ย เขาจะทำกินในช่วงงานอะไรเงี้ยเวลาเขาเลี้ยงไว้เงี้ยเยอะๆเงี้ย
งานกันเนาะ งาน น่าจะเป็นปีใหม่แบบวันเกิดบ้าน
ก็จะทำเลี้ยงเนาะ
ค่ะจะทำเลี้ยง
อืม
จะข้าวสองสามตัวก็เลยแบบต้องกับข้าวแบบทางโจ๊กแบบนี้ค่ะ
อ๋อก็คือทำข้าวต้มเนาะ
ค่ะข้าวต้ม
ถ้าเป็นอาหารประจำชนเผ่าของกะย่างนี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ข้าวต้มเหรอคะ
เขาเรียกว่าอะไรภาษาน้อง
ยำปลี
ยำปลี
ค่ะ
ยำปลีนะ
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวพี่จะมากินแต่ว่าต้องใช้ไก่ด้วยเนาะ
ค่ะต้องใช้ไก่ประมาณวันที่23นี่น้องวันเกิดน้องเขาค่ะ
แล้วก็ อ๋อก็คือจะต้องใช้ไก่แล้วทำเป็นไอ้นี่เลยนะ
ค่ะ
แล้วมีจัดอะไรบ้างไหม
ไม่ได้มีจักแค่มีเลี้ยง ข้าวต้มอันนี้เองค่ะ
อืมโอเค นะเดี๋ยวน้องจะกินข้าวกันเนาะ
ยังไม่ได้
เอาจะกินกันตอนกี่โมงปกติอ่ะ
ประมาณ7 โมง8 โมง
7 โมง8 โมงคืน1 ทุ่มถึง2 ทุ่มเลย
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นพ่อกับแม่นี่จะกินประมาณ6 โมงเย็นนี่
อ๋อ6 โมงเย็นก่อนก็ถือว่ากินเย็นเลยเนาะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่านี่คือบรรยากาศที่ดีของการได้มาชมสาวงามตามท้องเรื่องของชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวหรือว่ากะย่างทำอาหารพี่ขอชิมน้ำซุป อีกช้อนหนึ่งได้ไหมแล้วพี่ก็จะล่ำลาบรรยากาศตรงนี้เลยเพราะที่นี่เย็นแล้วนะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนสามารถสัมผัสได้ถ้าได้ติดตามชมการเดินทางของผมนะครับก็ นะจะล่ำลาบรรยากาศนี้ไปแล้วก็ให้น้องเขาฝากเรื่องราวการเดินทางมาที่นี่ถ้าใครสนใจเดี๋ยว ลองเข้ามาชมดูผมคิดว่าไม่ผิดหวังกับวิถีบ้านๆที่ติดชายแดนเลยนะครับ เอาไม่ต้องเยอะจ้ะ ปากไม่พองเนาะ พี่จะดูสิครับว่า ถั่วเหลืองต้มเนี่ยต้มไว้นานแล้วเนี่ยจะนิ่มจะเปื่อยยังไงหรือแม้กระทั่งไอ้เผือกเนี่ยมันจะมีรสชาติยังไงแต่ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับต้ม ต้มเผือกต้มถั่วเหลืองนะครับนี่ขอชิมเลยนะครับนะขออนุญาตชิมนะครับอันนี้คือเป็นแกงที่คุณพ่อ ทานนะครับส่วนใหญ่แล้ว พ่อจะไม่ทานผงชูรส ก็คือ ถั่วเหลืองต้มเค็มเผือกต้มเค็มเหมือนกินคล้ายๆว่าเป็นอาหารว่างมากกว่านะครับแต่คุณพ่อทานแล้วรู้สึกคุณพ่อนี้สุขภาพดีมากเลยเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะล่ำลาบรรยากาศการที่อยู่ที่นี่กันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
นะก็เดี๋ยวให้น้องชวีวัน ชื่ออะไรนะ
อาริสา
<laughs> ว่ายังไงวะเนี่ยอ้าว
อาริสาค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องอลิสาฝาก สิ่งดีๆไว้เผื่อใครสนใจก็มาได้เนาะ ที่นี่คือหมู่บ้านติดชายแดนไทยเมียนมา
ค่ะหมู่บ้านหนึ่ง ใช่ค่ะ
อากาศดีรับรองว่ามาไม่ร้อน
อ่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็มีวัฒนธรรมชนเผ่ามากมายเลยนะสี่ชนเผ่า
มี มี มีค่ะมีสีชนเผ่า ถ้าอยากพูดชนเผ่าเป็นนี่ให้ มาเที่ยวที่นี่เลยค่ะจะ สอนให้ <laughs> แล้วก็จะมีที่เที่ยวก็เยอะค่ะแต่ว่ามันจะเป็นต้องไปเที่ยว
<laughs>
ในป่าค่ะ
เฮ้ย
จะไปเก็บ <coughs> กับข้าวดอกไม้หรือว่าจะไปยิงปลาหรือว่าจะไป เล่นน้ำก็ได้
แหมพี่อยากมาพูดอย่างนี้พี่มาเดี๋ยวเดี๋ยว อันนู้นสาวๆเขาคุยภาษาอะไรกันอะกลุ่มนะสี่คนอะสวยๆนั่นอะ
ภาษากยอค่ะ
ปยากยอกยอนี่คือกะเหรี่ยงหูยาวเนาะ
กะเหรี่ยงหูใหญ่
เอาใหญ่
ค่ะ
<laughs> หูยาว <laughs> พูดผิดอันนี้เขาก็ทุกคนเป็นสาวหมดไม่ค่อยแต่งงานกันเลยนะที่นี่
ขนาดแฟนยังไม่มีเลยค่ะ
แฟนไม่มีเพราะว่าอยู่ในยามนี้นะ
ค่ะอยู่แบบนี้ก็มีความสุขกันแบบนี้แหละค่ะ
ไม่ต้องมีแฟนเออพี่อยากมาอยู่แหละ <laughs> ได้เนาะ
<laughs> ยินดีค่ะ
ยินดีนะโอเคมาไม่ยากมาง่ายๆมาตามป้ายวิ่งมาทางบ้านในสอย
ค่ะ มา ค่ะ
แล้วก็สุดชายแดนทหารเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บ จบเลยนะ
ค่ะ
รับรองไม่มีหลงถามคนก็รู้เนาะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะวันหน้าวันหลังเดี๋ยวต้องพาพี่เข้าป่า ให้คุณแม่พาไปแล้วก็พาไปรู้จักกับสาวๆกะเหรี่ยง
ได้ค่ะ
หูยาวกัน
ได้ค่ะ
เอ้ยหูใหญ่
ใช่ค่ะได้ค่ะ
นะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพาพี่ไปยิงปลาเข้าป่าหาของป่ากับแม่ด้วยเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้แกงเดือดครับนึกว่า ต้มไข่มดส้มนะ <laughs> มันเป็นถั่วเหลืองนะครับ
ตัว的我记得。
สุกแล้วไหมเนี่ยโอ้
สุดแล้วค่ะ
พี่ขอชิมได้ไหมครับ
ได้
น่ารักมากเลยนางเอกของเราน้องชินโหลนะครับนางเอกประจำช่องอันแน่ทัวร์ไปแล้วครับสาวชนเผ่าหูใหญ่เดี๋ยวจะพาผมไป adventure ออกทริปต่างๆ
มันร้อนนิดนึงนะคะ
จ้ะ อะไรที่ปากพองนี้ต้องยกให้พี่แหละ <laughs> เพราะพี่ปากไม่ค่อยดี <laughs> ซ่อมบ่อยภาคนี้